จะทำอะไร ทำอะไร
ได้เลยเอาไปเลยเอาไป เอาไปได้เลย เอาไปเลย เธอแน่นอน เป็นเพราะรู้ว่าเธอนั้นจริงใจไม่เคยมีใครอย่างนี้ เอาไปเลยดวงใจเราไปเลย ให้ไปเลย
อะระวังไม่เยอะไม่เยอะ ลืมไปเลยว่ะ ที่รักจะเข้านอนเลยไหมคะ ถอดไวเลสหรือยัง เดี๋ยวค่อยออกมาถอดเนาะ
ยังไม่ถอดเลย คนอื่นไม่มี เป็นเพราะรู้ว่าเธอนั้นจริงใจไม่เคยมีใครอย่างนี้ เอาไปเลยดวงใจเราไปเลย ให้ไปเลย
แล้ว เธออย่าตั้งคีย์สูงมากนะรู้ป่ะ เอาแบบมั่นใจไว้ป่ะ
หนูว่าพี่หงมั่นใจแบบ คือปกติมั่นใจที่คือร้องหลบไง
บอกแล้วให้ฟังครูไอ้สูงเราที่แล้ว สุดท้ายก็ลดคีย์ ของพี่อะต้องตรงข้ามเธอพี่เป็นคนไม่ค่อยเสี่ยงเธอพี่จะอยู่อะไรกับแบบคีย์เดิมๆอะที่ร้องได้เลย รอบนู้นก็โดนเปลี่ยนกัน ครูบอกจม
เคยมาร้อย
เธอเคยดูหนังเรื่องนี้ปะ จริงเหรอชื่อเป็นเพลงประกอบน่ะเป็นเพลงประกอบละครชื่อ เพลงผีบอกชื่อละครเพลงผีบอกเคยดูปะ
เคยได้ยินชื่อเพลงตอนแรกเรานึกว่าชื่อเพลงผีบอก
ไม่บ้า
แต่มันเกี่ยวอะไรกับเพลง
พระเอกแบบตายอะไรเงี้ย เราก็ยังดูแลอยู่ยังอยากดูแล ผู้หญิงอยู่อะไร
แต่รู้แต่ว่าเพลงมันเพราะตั้งแต่ได้ฟังครั้งแรกก็ชอบ
พอมาก
เพลงที่เก็บเรา
แล้วก็ดังด้วยปะ
เพียงเป็นพวงโคตรซึ้งอะหนังจำได้ละครซึ้งมากแต่เราแบบ เรานึกไม่ออกว่าใครเป็นพระเอกแต่เราดูแบบตลอดเลยนะ แบบผีน่ากลัวมากอะ แต่เป็นผีดีนะแบบโดนคนร้ายฆ่าอะไรเงี้ย ซึ่งใครวะออฟพงษ์พัฒน์หรือใครตัวสลันนึกเทือกเนี้ยพระเอกใครสักคนนี่แหละ เพลงผีบอกใครวะ ใครวะ ต้องกลับไปหาดู อย่างเศร้าอ่ะ
เพลงอื่นทั่วไป เพลงจากหัวใจ เป็นของขวัญให้เธอผู้เดียว จากหัวใจ บทเพลงที่เป็นหนึ่งคำสัญญา